สวัสดีค่ะ ร้านอาร์มผานมือสองนะคะ วันนี้ก็มีผานพรวนดินมานำเสนอขายค่ะสามตัวนี้นะคะจะเป็นผานพรวนหก ยี่สิบสองนิ้วเข้าใหม่นะคะสามรายการ อ่ะเดี๋ยวพาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกนะคะจะเป็นของค่ายฮุยการช่างค่ะ ฮุยการช่าง เดี๋ยวพาดูรอบๆนะคะ ใบก็ค่อนข้างเต็มดีอยู่ อ่าก็จะมีรอยตรงนี้ ชื่อเดี๋ยวพาดูทั่วๆนะคะอ่ะ เหมาะกับรถนะคะสามสิบจนถึงสี่สิบแรงนะคะใส่ได้ค่ะ สามสิบจนถึงสี่สิบแรงใส่ได้ ฮุยการช่างค่ะตัวนี้นะคะเปิดขายในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท อ่ะตัวต่อมาตัวนี้นะคะก็ของฮุยการช่างเหมือนกันค่ะแต่ตัวนี้นี่ใบน่าจะเต็มเลยแหละ มองจากสายตาเนี่ยนะคะ ใบเต็มดี พาดูรอบๆนะคะ อันนี้ก็หกยี่สิบสองเหมือนกัน สามตัวนี้จะเหมาะกับรถสามสิบจนถึงสี่สิบแรงนะคะใส่ได้ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ ตัวนี้นะคะเปิดขายในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ใบเต็ม
ตัวสุดท้าย
อยู่ผมยังอยู่
ตัวนี้ อะไรนะ
ใบเต็มนะผมยังอยู่อยู่เลยนะดูดูนะ มาดูฝั่งนี้ดินะ ใบเต็มผมยัง ใบเต็มปิบเลยแหละ ของหุย
อ่ะ หุยการช่างตัวนี้
เพราะว่าโครงรูปแบบเดียวกัน
หมื่นแปดพันห้าร้อย ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของค่าย แอล ซี เอส ค่ะ ตัวนี้โครงสร้างก็จะดีหน่อย พาดูรอบๆนะคะ ตัวนี้ใบน่าจะเหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ แอล ซี เอส ค่ะตัวนี้ ตัวนี้นะคะเปิดขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท หกยี่สิบสอง จากค่าย แอล ซี เอส สามตัวนี้นะคะจะเหมาะกับรถอ่าสามสิบจนถึงสี่สิบแรงนะคะใส่ได้ ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ตลอดคลิปเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอขายสามรายการค่ะ แต่ว่าตัวอื่นก็มีนะคะ ผานบุกนี่ ตาช้างก็มี เครื่องหยอดก็มี ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ